สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินจะนำเรื่องราวของปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับ ในงวดของวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2564 นะครับ ปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับออกข้ามงวดนะครับตรงๆเลยนะครับ 42219 นะครับ ซึ่งถ้าออกข้ามงวดแบบนี้นะครับแอดมินก็จะจัดให้2งวดเลยนะครับ นั่นก็คืองวดของวันที่ 1 เมษายนแล้วก็งวดของวันที่ 16 เมษายนนะครับเดี๋ยวแอดมินวิเคราะห์ให้2งวดก่อน2งวดซ้อนเลยนะครับ คืองวดปัจจุบันก็คืองวดวันที่1นะครับแล้วก็งวดล่วงหน้าให้1งวดด้วยนะครับคืองวดวันที่16นะครับเพื่อจะมีโชคต่อเนื่องนะครับ สำหรับการออกข้ามงวดนี้ก็จะเหมือนกับปฏิทินหลวงปู่สวงเหมือนกันนะครับที่ออกข้ามงวดตลอดเหมือนกันนะครับ เอาละครับไปดูของงวดวันที่1เมษายนก่อนนะครับซึ่งงวดที่แล้ว ถือว่าออกของงวดที่แล้วไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนี่ยครับก็คือมี มองได้เป็น21692นะครับหรือ24692นะครับ ถ้าจัดชุดเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่า4 2 2เลยนะครับ4 2 2เลยนะครับได้เลยนะครับ2 4 2นะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่างวดนี้จะมีชุดไหนที่น่าสนใจนะครับ หลังจากที่ให้19กับ ให้19กับ1 4 2 2ไปแล้วนะครับ ก็ยังมีชุดที่น่าสนใจนะครับอย่างชุด3ตัวนี้นะครับแอดมินก็จะมองว่า269นะครับ292นะครับ292 269 469นะครับ492นะครับ169 162 192 462นะครับหรือว่าจะเป็น242นี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับสำหรับ242นะครับ แล้วก็ชุด2ตัวนะครับก็จะเป็น21 26 46 49 42 69 29 16นะครับ16นะครับก็น่าจะมีลุ้นเหมือนกันนะครับ เอาละครับ จะพาไปดูงวดล่วงหน้า1งวดด้วยนะครับนั่นก็คืองวดของวันที่16เมษายนพ.ศ. 2564นะครับเพราะว่า อย่างที่แอดมินบอกนะครับช่วงนี้ นะครับปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับก็เข้าล่วงหน้ามา2งวดแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ นะครับ คือออกงวดหน้าล่วงหน้า1งวดนะครับคล้ายๆกับปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับแอดมินก็จะนำของงวดวันที่16มา ลงให้เพื่อนๆได้พิจารณาด้วยนะครับ ตัวเลขสวยทีเดียวนะครับสำหรับงวดของวันที่ 16 นะครับแล้วก็ตรงเลขมงคลด้วยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเลขดังนะครับ มีสิทธิ์อั้นด้วยนะครับ นั่นก็คือนะครับ5846นะครับโอ้โห548นี่ นะครับแอดมินว่าถ้าไม่อั้นก็น่าจะเหลือเชื่อแล้วครับ รวมถึง4664นะครับนี่ดังมาหลายงวดแล้วนะครับ ดังมาตั้งแต่หลังปีใหม่นะครับ เอาละครับแอดมินลองจัดชุดให้นะครับนั่นก็คือ584 48 846 546 586 845นะครับ ก็เป็นชุดที่แอดมินลองจัดนะครับ58 56 54 84 86 85 64 65 68 45 46 48นะครับอันนี้ก็เป็นงวดล่วงหน้าของปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับ ปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับอ้าวนะครับ ลองลุ้นกันดูนะครับ อาจจะให้โชคต่อเนื่องนะครับ มาต่อกันที่เลขดังนะครับนั่นก็คือวิ่งหาความสำเร็จนะครับ วิ่งหาความสำเร็จนะครับงวดนี้ให้มา451กับ456นะครับเป็นชุด3ตัวนะครับ แล้วก็ชุด2ตัวก็จะเป็น5156นะครับ สรุปล่างนะครับงวดนี้ให้3 4กับ6 4นะครับก็ตรงกับปฏิทินหลวงพ่อรวยด้วยนะครับสำหรับ64นะครับ รวมถึง56นะครับ56นี่ก็ปฏิทินหลวงพ่อรวยก็ให้นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะมาให้โชคหรือเปล่านะครับ451นี่ก็นะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับที่ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับของวิ่งหาความสำเร็จนะครับก็จะเป็น135นะครับ ชุดเดียวเน้นๆนะครับชุดเดียวเน้นๆเป็นชุด เลขดับด้วยนะครับลองดูนะครับว่า จะให้โชคหรือเปล่านะครับสำหรับวิ่งหาความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวก็ไปต่อกันนะครับเรื่องราวต่อไปนะครับเรื่องราวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของแอดสุยนะครับ แอดสุยนะครับเข้ามา2-3 งวดติดนะครับ งวดก่อนนะครับเข้า39ตรงๆแล้วก็มาเข้า73ตรงๆนะครับ มางวดที่ผ่านมานะครับเข้าตัวกลับนะครับ91นะครับ อาจจะไม่ตรงๆนะครับแต่ก็ได้ลุ้นเลยนะครับ มางวดนี้มีลุ้นอีกแล้วนะครับสำหรับแอดสุยนะครับ01 03 05 51 53 31นะครับถือว่าสวยเลยนะครับแอดมินจับให้ต่ออีกนะครับก็คือ51 53กับ31นะครับ แอดมินมองว่าน่าสนใจนะครับ ถ้าจะมีอีกชุดหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็น03แล้วครับ มาต่อกันที่รูปแบบหนึ่งของปฏิทินลุงโชคดีนะครับ1เมษายนพ.ศ. 2564นะครับ เด่น7รอง3นะครับเด่น7รอง3นะครับ35 38 39นะครับ71 73 74นะครับก็เป็นชุดที่จัดให้มานะครับ แอดมินก็มองว่าน่าสนใจนะครับอย่าง35 73 74นะครับอาจจะได้ลุ้นนะครับวันนี้ ดูแล้วนะครับมีสิทธิ์ลงล่างนะมีสิทธิ์ลงล่างนะครับ อ้าวนะครับเรื่องราวต่อไปนะครับเป็นหวยซองนะครับ เลขพระบอกนะครับหวยซองเป็นหวยซองนะครับ ก็ให้เด่น0 2มานะครับ แล้วก็จัดชุดไว้ให้07 04 05 03 06นะครับ เน้นไปที่07กับ03นะครับ แล้วก็ชุด3ตัวจะเป็น407กับ403นะครับ ส่วนเลขท้าย2ตัวนะครับก็จะเป็น64เน้น64นะครับจัดชุดเอาไว้68 62 69 66 67นะครับชุดเด็ด68นะครับ แล้วก็66นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ เอาละครับไปดูที่ลาภลอยนะครับลาภลอยฟันธงนะครับ ให้1 2มาเป็นตัวเด่นนะครับ แล้วก็317นะครับเป็น3ตัวหางเดียวนะครับ เราก็มี17 15 14 13นะครับเป็น ชุด2ตัวนะครับเน้นไปที่17กับ13นะครับ ส่วนเลขท้าย2ตัวนะครับให้18นะครับเป็นชุดเน้นมานะครับ เอาละครับมาปิดท้ายกันที่ลาภลอยปักหลักนะครับ ปักหลักไปเลย54กับ04นะครับ แล้วก็หลักร้อยนี่ว่ามี4มี8มี3มี5หลัก10มี5มี8มี1มี7หลักหน่วยมี7มี5มี6มี3นะครับจากชุดเน้นคือ457กับ487นะครับ57กับ87เป็นชุด2ตัวที่เน้นนะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามถ้ายังไม่ติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปวิดีโอนะครับสุดท้ายนี้แอดมินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ